ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการ เอ อาร์ นิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ ทำไมเราต้องใช้สูตร เอ อาร์ ครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างชิ้นงานตัวนี้ที่เราสกัดไปรอบที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ คือการ เอ อาร์ เนี่ยเราต้องการที่จะนำทองคำของเรานะครับ ออกจากชิ้นงานที่มันไม่สามารถเอาออกได้แล้วนะครับ เหมือนกับผ้าตัวเนี้ยที่ติดทองคำอยู่เราไม่สามารถ เขี่ยออกไปแล้วก็หลอมได้นะครับ เพื่อนมันทำยากนะครับนะ เราเลยต้องละลายทอง ละลายทองคำนะครับ ให้เป็นน้ำนะครับ เราค่อยมาแยกออกมานะครับ เพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็คือเหตุผลที่เราต้องทำการ เอ อาร์ นะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมน้ำยา เอ อาร์ กันก่อนนะครับ เราจะใช้เคมีอยู่สองตัวนะครับ เพื่อนๆ ใช้กรดเกลือสามส่วนนะครับ บวกกับกรดไนตริกอีกหนึ่งส่วนนะครับ กรดเกลือสามบวกกรดไนตริกหนึ่งนะครับ ผสมกันนะครับ เราก็จะได้น้ำ เอ อาร์ นะครับ หรือว่าน้ำที่สามารถละลายทองคำได้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆนะ และหลังจากที่เรานะครับผสมน้ำเคมีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำสีเหลืองแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ จากนั้นนะครับก็เทใส่ชิ้นงานที่เราจะละลายทองได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่าง งานที่แล้วให้ดูเนาะนี่นะครับ พอเราเทน้ำยาลงในชิ้นงานของเราแล้วนะครับ เราควรที่จะมีฝาปิดไว้นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าไอระเหยออกนะครับ ทองคำเราก็จะออกไปด้วยนะครับนะ หลังจากที่เรานะครับสังเกตดูว่าทองเราเริ่มละลายหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้สำลีนะครับ หรือว่าทิชชู่นะครับ เพื่อจะกรองเอาน้ำ เอ อาร์ ของเรานะครับ ให้ใสมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะกรองอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ เราดูสีน้ำนะครับ ถ้าน้ำเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่ามีโลหะปนอยู่นะครับ เพื่อนๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราแค่กรองให้โปร่งแสงนะครับ ประมาณ สามสี่ รอบ ต้องให้มองทะลุฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ เราก็ตกตะกอนได้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างงาน เอ อาร์ อีกหนึ่งงานให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะมา เอ อาร์ ทองเม็ดนี้นะครับ เพื่อนๆนะ เม็ดนี้นะครับ เป็นงานที่เราสกัดมานะครับ แต่เราไม่ได้ผ่านกระบวนการทำให้ทองบริสุทธิ์นะครับ มันก็เลยปนโลหะอยู่นะครับ เพื่อนๆนะ ผมก็จะมา เอ อาร์ ใหม่นะครับนะ หลังจากที่เรานะครับ เติมน้ำ เอ อาร์ ลงในชิ้นงานแล้วนะครับ เราต้องเอามาตั้งไฟนะครับ เพื่อให้ความร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยานะครับเพราะว่าทองคำตัวนี้นะครับ มีความหนานะครับ เพื่อนๆนะ เราต้องใช้ไฟช่วยด้วยนะครับ เราก็รอนะครับให้ทองคำละลายจนหมดนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็นำไปกรองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะกรองเอาน้ำ เอ อาร์ นะครับประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ให้น้ำโปร่งแสงนะครับสีใส แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะสังเกตว่า น้ำ เอ อาร์ ตัวนี้นะครับจะใสมากกว่าตัวที่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีโลหะเจือปนเลยนะครับเพื่อนๆนะมีน้อยมากนะครับ สีน้ำ เอ อาร์ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเรากรองได้โปร่งแสงแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอน เอ อาร์ ของเราก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ หลังจากนี้นะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการตกทองนะครับแล้วก็ทำทองให้บริสุทธิ์แล้วก็ กรองไปหลอมได้เลยครับเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนทางช่องของช่างเก่งนะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะและยังสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาด้วยครับเพื่อนๆครับช่างเก่งก็จะมีวิดีโอการสกัดทองแบบเจาะลึกให้นะครับเพื่อนๆนะและยังเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ รับรองนะครับเพื่อนๆจะสกัดทองได้เงาวับแบบนี้แน่นอนครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ